ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองในภูมิภาคยุโรปนะครับ ที่มี ประวัติมายาวนานนะครับ เป็นพันปี แล้วก็มีการสร้างเมืองมานานละ มีความเจริญมานานละ เพราะฉะนั้น ในเขตเมือง เมืองเก่านะฮะ เราจะมีรถแทรมอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วรถแทรมที่นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของปราก คือที่อื่นเขาจะอาจจะเปลี่ยนตัวตัวรถนะครับ ตัวตัวรถเป็นรุ่นใหม่ละ เป็นทันสมัย แต่ที่นี่ยังเป็นรุ่นนี้อยู่เลยฮะ รุ่นมรดกจากสหภาพโซเวียต นะเขายังไม่เปลี่ยน นะครับ แล้วก็ยังมีเก่ากว่านี้ด้วย เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยบางเส้นจะมีเก่า อันนี้ยังถือว่าใหม่ ถ้าเก่ามากๆนะครับ ก็จะเป็นแบบตัวถังแบบ สนิมผุๆแล้วข้างในยังเป็นเก้าอี้ไม้อยู่เลย
แล้วนี่เราจะไปยังไงเนี่ย
นะฮะ อีก นะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่เลย
อ๋อต้องวิ่งตามตูดเข้าไป อ๋อรถรางเขาวิ่งไปเรื่อยเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราหลังจากทานอาหารที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ